เรื่องย่อละคร คนละขอบฟ้าตอนที่สิบสอง คืนนั้นชินภัทรมาบ้านชนิกาและขอบป้าแสง พบสุวัฒน์ ป้าแสงพาชินภัทรมาหา ชินภัทรนอบน้อมต่อสุวัฒน์มาก เพราะเขาแผลงฤทธิ์ไว้เยอะ สายตาสุวัฒน์ที่มองชินภัทรจึงไม่ค่อยพอใจนัก ผมไม่มีพวงมาลัย ธูปเทียนแพมากราบขอขมาคุณพ่อ ชินชินภัทรก้มกราบสุวัฒน์ ผมมีคำมั่นสัญญาลูกผู้ชาย ผมไม่ใช่ลูกผู้ชายที่ดีที่สุด แต่ผมคือผู้ชายที่รักลูกสาวคุณพ่อที่สุด ผมไม่ใช่ผู้ชายสมบูรณ์แบบที่สุด แต่ผมมั่นใจ ผมทุ่มเทให้ลูกสาวคุณพ่อมากที่สุด ผมมีข้อเสียจึงพยายามแก้ไข ลูกสาวคุณพ่อจะเปลี่ยนผมให้ผมเป็นผู้ชายที่ดีขึ้นครับ ผมพร้อมที่จะทุ่มเททำทุกอย่างให้กับเขา ผมจะพยายามแก้ไขตัวเอง ผมจะเปลี่ยนตัวเองให้ได้เพื่อชินภัทรครับ สุวัฒน์มองชินภัทรครู่หนึ่งก่อนกระพริบตาให้หนึ่งครั้ง ป้าแสงบอกว่าคุณท่านยกโทษให้แล้วค่ะ ชินภัทรดีใจมาก ขอบคุณมากครับคุณพ่อ สุวัฒน์กระพริบตาอีกครั้ง รับคำขอโทษ ห้องชนิกาชินภัทรเข้ามาง้อ ชนิกากำลังคุยโทรศัพท์ว่าร่างหนังสือเสร็จให้ส่งเมลมาเลย พอวางสายชินภัทรก็เอ่ย ชนิกา คุณพ่อยอมยกโทษให้ผมแล้ว คุณก็ยกโทษให้ผมนะ เมื่อกี้ฉันโทรคุยกับทนายแล้วค่ะ เรื่องร่างหนังสือฟ้องหย่าชนิกา แล้วฉันจะส่งหนังสือไปให้นะคะ ผมไม่หย่า ชนิกาถอดแหวนแต่งงานส่งคืนเขา ฉันขอแหวนให้คุณ คุณคืนอิสรภาพให้ฉัน ชินภัทรไม่ยอมรับแหวน ชนิกาวางแหวนทิ้งไว้ แล้วเดินออกไปเหมือนสิ้นเยื่อใย ทิ้งชินภัทรยืนซึมอยู่ ชินภัทรไปนั่งที่ร้านเหล้า แต่ไม่ได้ดื่มเหล้า นั่งมองแหวนแต่งงานเศร้าๆ อาภารอชินภัทรดึกป่านนี้ก็ยังไม่กลับ เลยโทรหาคิดว่าเมาจะได้ไปรับ ชินภัทรบอกแม่เรื่องที่ชนิกาฟ้องหย่า อาภาบอกให้กลับมาคุยที่บ้าน หลังโทรหาชินภัทร อาภาก็ขึ้นมาดูสันสนีที่ห้อง เห็นไฟในห้องยังเปิด ก็เรียกให้ไปนอนกับเธอแต่ก็เงียบ อาภาใจไม่ดีรีบเปิดประตูห้องเข้าไป พอเปิดประตูไป ภาพที่เห็นคือสันในชุดสวยแต่งหน้าสวยนอนน้ำลายฟูมปากบนเตียง ขวดยาฆ่าแมลงตกบนพื้น อาภาตกใจมาก สัน อาภาอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน ท่าทางกระวนกระวายใจ ชินภัทรวิ่งเข้ามาหาแม่ และบอกให้ออกมาบอกว่าสันนีเสียชีวิตแล้ว อาภาขอให้ตรวจชันสูตร รจนาบอกอมีนาเรื่องสันตาย เธอรู้สึกเสียใจว่าเป็นเพราะคำพูดเธอหรือเปล่า ชนิกาที่ดูแลพ่อแล้วได้กลิ่นอาหารก็รู้สึกคลื่นไส้ เธอไปตรวจก็พบว่าตั้งครรภ์ดีใจมาก เธอคุยกับป้าแสงท่ามกลางความมืด ยังมีแสงส่องเข้ามาในชีวิตนะคะป้าแสง มีคนตายก็ย่อมมีคนเกิดเป็นสัจธรรมค่ะ ชนิกาลูบท้องตนเองยิ้มมีความสุข เธอกำลังจะเป็นแม่คน ครอบครัวจะสมบูรณ์ต้องมีพ่อแม่ลูกนะคะ ชนิกาอึ้งไปเมื่อนึกถึงว่ากำลังจะหย่าสีหน้าหมองลง ลูกนี้จะต้องมีพ่อเจ้าอารมณ์เหรอคะ ไม่หรอกค่ะ ป้าเห็นว่าคุณชินภัทรพยายามอยู่นะคะคุณนี้ ยิ่งถ้ามีลูกป้าว่าคุณทุกอย่างต้องดีขึ้นนะคะ รีบบอกคุณชินภัทรเถอะนะคะ ตอนนี้บ้านเขากำลังเศร้าที่สันตาย เราอย่าเพิ่งบอกเลยค่ะ อีกอย่างนี้จะได้มีเวลาทบทวน เรื่องหย่าด้วย พัฒนินโทรมา เธอหน้าเสียแล้วรับโทรศัพท์ พัดบ่นที่โทรหาสันไม่ติดเลยแล้วบอกว่าจะรีบไปหา ชนิกาจำต้องบอก พัดคือสันตายแล้ว อะไรนะนิ เมื่อกี้นี้พูดยังไง พัดไม่เชื่อหูตัวเอง สันตายแล้วกินยาตายเมื่อคืน พัดช็อก ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงไหม นี้เสียใจด้วย พัฒนินร้องไห้หนึ่งเดือนต่อมา ตำรวจนัดฟังผลชันสูตรศพ อาภากับชินภัทรอยู่ ทั้งคู่ยังทำใจเรื่องสันไม่ได้ ชนิกากับพัฒนินมา ชินภัทรแค้นจะเอาเรื่องพัฒนินแต่อาภาขอไว้ ตำรวจส่งผลตรวจให้พร้อมบอกว่าสันเสียชีวิตเนื่องจากระบบอวัยวะล้มเหลวจากสารพิษร้ายแรงเข้าสู่ร่างกาย ส่วนที่อาภาสงสัยก็จริงสันกำลังตั้งครรภ์ ชินภัทร พัฒนิน ชนิกาเพิ่งรู้ว่าสันท้อง ทุกคนช็อก โดยเฉพาะพัฒถึงกับทรุดนั่ง เขาสูญเสียเมียกับลูกในเวลาเดียวกัน งานศพสันเต็มไปด้วยความโศกเศร้าสลด เธอตายพร้อมลูกในท้อง พัฒนินนั่งนิ่งเหมือนคนไร้วิญญาณอยู่หน้าโลงศพ พ่อแม่ปลอบลูกชาย ชนิกาถามอาภาว่าสันสนีท้องเมื่อไหร่ อาภาว่านั่งทานข้าวกัน ทั้งที่เป็นแกงเนื้อของโปรด แต่สันรู้สึกเหม็น อาภาว่าเห็นสันยังไม่แต่งงาน แม่เลยไม่กล้าพูด กลัวสันไม่สบายใจ ชนิกาว่าตอนฆ่าตัวตายสันไม่รู้ว่าตัวเองท้อง เพราะแม่เองแม่ปล่อยให้หลานแม่ตาย อาภาร่ำไห้เสียใจ รู้สึกผิดมาก ชินภัทรว่าผมต่างหากครับปล่อยให้สันตาย คืนที่สันฆ่าตัวตาย สันโทรหาผม แต่ตอนนั้นชินภัทรนั่งอยู่ร้านเหล้ากลุ้มใจเลยกดสายสันทิ้ง วันนั้นถ้าผมรับโทรศัพท์สันคงไม่ตาย ผมต้องห้ามสันได้ แค่คุณรับสายเขา แค่คุณได้คุยกับเขา ให้เขารู้สึกยังมีคนแคร์เขาอยู่ การตายของสันทิ้งบาดแผลในใจให้ชินภัทรกับอาภาสองแม่ลูกรู้สึกผิด ชนิกาก็รู้สึกแย่ ทั้งเพื่อนตายทั้งตัวเองท้อง แต่กำลังจะขอหย่า ชนิกาปลีกตัวจากศาลาไป ชินภัทรมองตามชนิกา ชนิกาหลบมานั่งคนเดียว พัฒนินผ่านมาถามเธอว่าเป็นว่าไปไหน ไปเอาน้ำหอมที่รถ น้ำหอมที่พัดซื้อมาง้อสัน พัดไม่มีโอกาสให้ ทำใจเถอะนะพัด สันไปดีแล้ว ไปดีเหรอนิ สันตายไปพร้อมความเจ็บปวด สันตายเพราะพัด ถ้าพัดไม่โลเล ไม่ไปยุ่งกับคนอื่น ถ้าพัดแคร์สันมากกว่านี้ สันคงไม่ตาย พัดพูดไปก็เริ่มร้องไห้เสียใจ ชนิกาพูดไม่ออก เขาเข้ามาลูบแขนพัดเพื่อปลอบใจ พัดเสียทั้งสัน พัดเสียทั้งลูก พัดรู้สึกเหมือนตอนนี้พัดไม่เหลือใครเลยนิ พัดร้องไห้ เธอเข้ากอดพัดไว้เพื่อให้กำลังใจ พัดกอดนิแน่น พัดยังมีนินะ ชินภัทรเห็นก็โกรธมาก ศพสันไม่ทันเผาก็เล่นชู้ ชนิกากับพัดเผลอออกมาจากกัน พัดรีบบอก คุณเข้าใจผิด ชินภัทรทำหน้าเย้ย ขนาดในวัดศพสันยังไม่เผายังทำขนาดนี้ นี่ถ้าเป็นที่อื่นล่ะจะขนาดไหน นี่ใช่ไหมเหตุผลที่คุณอยากหย่ากับผมน่ะ ชนิกาตบหน้าชินภัทรฉากใหญ่สีหน้าโกรธมาก ที่ฉันอยากหย่ากับคุณก็เพราะคุณเป็นแบบนี้ ชนิกาตะโกนใส่หน้าชินภัทรก่อนหันหลังเดินหนีไป พัฒนินว่านิแค่ปลอบผม เราเป็นเพื่อนกัน คุณชินภัทรอย่าทำผิดให้ต้องเสียนิไปเหมือนที่ผมเสียสันไปเลยนะครับ ชินภัทรอึ้งคิดได้ ออกวิ่งตามชนิกาไปทันที ชนิกาวิ่งลิ่วหนี ชินภัทรวิ่งไล่ตามไปเกือบทัน ชนิกา ไปให้พ้น ฉันเบื่อทะเลาะกับคุณ ชนิกาวิ่งหนีให้พ้นชินภัทร แท็กซี่แล่นมา ชนิกาไม่ทันวิ่ง ไม่ทันระวัง วิ่งตัดหน้าแท็กซี่ แท็กซี่เบรกเอียด ไม่ชน แต่ชนิกาล้ม ก้นกระแทกพื้นค่อนข้างแรง ชนิกา ชินภัทรตื่นตระหนกรีบไปดูชนิกา ปานธงหน้าตาตื่นลงจากแท็กซี่ ชนิกาว่าปวดท้อง คุณนิเลือด เลือดเปื้อนกระโปรงชนิกา ความที่เธอใส่ชุดขาวจึงเห็นเลือดสีแดงชัด ชนิกาเห็นเลือดไหลลงขาพลันหญิงสาวเป็นลมไปทันที ชินภัทร ปานธง อาภารอหน้าห้องฉุกเฉิน ชินภัทรนั่งไม่ติดเดินไปมาอย่างกับหนูติดจั่น อาภาโกรธลูกชายมาก ไปให้พ้นหน้าแม่ แม่ครับผม ฉันบอกให้ไปไง ปานธงเห็นอาภาโกรธมากจึงพาชินภัทรไปนั่งไกลๆ หมอออกจากห้องฉุกเฉิน อาภารีบไปถามหมอ คุยไม่กี่คำ หมอก็กลับไปห้องฉุกเฉิน ชินภัทรรีบมาถามแม่ เมื่อกี้หมอว่ายังไงครับ เมียผมเป็นไงมั่ง ชนิกาแท้ง ชินภัทรแทบทรุด ชินภัทรเดินเหม่อออกอย่างคนออกมาคนเดียว เหมือนหมดแรง ก่อนจะทิ้งตัวลงนั่ง สีหน้าชินภัทรสำนึกผิดมาก เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น น้ำตาเริ่มซึม ลูก เขาเหมือนจะขาดใจ เอามือปิดหน้า เริ่ม ก่อนจะเห็นว่าตัวสั่นด้วยแรงสะอื้น อามีนากับรจนามางานศพศันสนีย์ เธอไม่กล้าเข้าไปเกรงว่าทุกคนจะโกรธ รจนาว่าคนผิดคือผู้ชายไม่ใช่มีน บนศาลาพัฒนีเห็นอามีนา เขาโกรธแค้นมากลงไปหา สมใจคุณแล้ว สันทิ้งผมไปแล้ว มีนไม่คิดว่าเธอจะจบชีวิตตัวเอง ลูกในท้องคุณเป็นลูกใคร ผมไม่รู้ แต่ลูกในท้องสันเป็นลูกผม ลูกสันตายพร้อมลูกในท้อง สันท้อง ความรู้สึกผิดท่วมท้นใจอามีนา ผมไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้เห็นหน้าลูก เพราะคุณ อามีนา คุณพรากลูกพรากเมียผมไป อามีนารับไม่ได้วิ่งร้องไห้โฮออกมา รจนาตามมาคว้าลูกสาว มีนเสียใจค่ะแม่ ถ้ามีนรู้ว่าเขาท้อง มีนจะไม่ทำ มีนทำอะไรลูก มีนทำให้ศันสนีย์ มีนบอกให้เขาหายไปจากชีวิตภัทร มีนทำเพื่อลูกในท้อง ไม่เป็นไรลูก มีนไม่ผิด ลูกมีนก็ต้องมีพ่อ แต่ลูกในท้องมีนไม่ใช่ลูกภัทร ว่ายังไงนะ รจนาอึ้ง คุณแม่คะ มีนไม่ได้ท้องกับภัทร รจนาแทบไม่อยากเชื่อ มีนเจอผู้ชายคนหนึ่งในผับ เรากินเหล้าเมา มีนไม่รู้กระทั่งชื่อเขา รจนารับการกระทำเลวร้ายของลูกสาวไม่ได้ เธอเป็นใคร ฉันไม่รู้จักเธอ รจนาเดินหนีลูกไป อามีนาตามแม่ไป